เอาละค่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอิ๊กพาสเดงโอ้เสื้อครั้งนี้นะคะแล้วนะคะ ก็จะมาแต่งภาพกันค่ะ ไม่รู้จะได้ภาพอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันจะได้ภาพอะไร ไม่มีใครขอแต่เราอยากทำก็แค่นั้นค่ะ ก็ เอาอันนี้ดีกว่าเนาะ ไม่ได้สิ ไม่เอาอันนี้ แต่เราจะเอาอันนี้จ้า อันแรกเลย ฝรั่งอีโมจิ ไม่เอา เอาอันนี้ โอเค ใช้ เอาเลือกรูปก็แต่งไปหลายรูปมากๆเลยนะคะทุกคน ก็จะเอารูปนี้ดีกว่าเนาะ แอปที่เอิร์กใช้เดี๋ยวเอิร์กมาบอกทีหลังนะคะ คือดีมากๆเลยนะคะทุกคน แอปนี้บอกเลยว่าดีมาก เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ แต่เราแค่ นี่เห็น แต่งรูปได้ก็เอามาลองเอามาดูสรุปคือ ใช้ได้จริงๆนะคะเอาทำไมเน็ตเป็นไรเนี่ย เน็ตเป็นไรเนี่ย ซ้อนก่อน เน็ตเป็นไรอ่ะ ก็ได้เน็ตนะ ใจตัวนี้เป็นไก่ของเอิร์กเองตอนนี้ก็ เราก็ไปสบายแล้วค่ะตอนนี้ตอนผมสั้นๆเลย ถ่ายเอง แขนจะมาปิ๊ถ่ายตรงนี้เลย ตรงนี้เอิร์กถ่ายตรงไหนอะ โอเค ย้ายตัวเองมาอยู่ตรง นี้แล้วกัน โอเคก็ติ๊งถูกค่ะ แต่งแค่นี้เหรอไม่เราไม่แต่งแค่นี้ค่ะ เราจะเอานีออนมาค่ะ นีออนมาแต่เราจะใช้อะไรดี เอาอันนี้ก่อนละกัน ไงอะ ปึ๊บ โมจิ โมจิ ก็ฟังกันไปอ่ะ โมจิชอบชุดนี้มากเลยชุดยูนิคอร์นนะคะ ทุกคนดูเอิร์ธจับคอไก่ตัวเอง เดี๋ยวเราเลือก อันนี้ดีกว่ามาเดี๋ยวเอิร์ธจะเปลี่ยนให้เลยแล้วกันเนาะ แล้วก็แปลงนะคะ เปิดกล้องแล้ว ส่วนแปลงก็ เอามาเลยจ้า ขอโทษนะคะที่ไม่ได้ลงงานขอโทษด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะเป็นตัวนี้ละกันเนาะ เดี๋ยวก่อน นั่งลบใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ วงไว้ให้แล้วนะใช้เป็นตัวนี้เลยนะ ไม่รู้ว่าชอบสองเซตนี้มากเลยอะ เซตนี้กับเซตเนี้ย แต่เซตตัวนี้ก็ชอบนะ ชอบมากเลยอะ ไปต่อค่ะ แล้วก็กดอันที่เซฟมาตรงนี้ มันจะใช้อันไหนดีอะทุกคนคือมันก็น่ารักยังไงดี อันนี้หรือเปล่าอันนี้ ดีกว่านะ ได้นะ เอาไว้ข้างล่างตรงนี้นะคะ ปีกไม่เอาพื้นหลัง เราจะใช้เป็นอะไรดีอะ คนเราไม่รู้จะเอาพื้นหลังใช้เป็นอะไรดีอะ แต่ที่รู้แล้วต้องขยับลงมา เหมือนไปถ่ายรูปจริงๆไอ้เหมือนไปถ่ายรูปจริงๆในช่วงโควิดอะ เนี่ยไง ไก่ร้องเหรอ ให้เหมือนไปถ่ายรูปจริงๆดิ เกอ เอาไงดีอะทุกคน cast เกมไม่ต้องพูดถึงจ้า cast เกมมาแน่นอนค่ะแต่ต้อง รอก่อนนะคะตอนนี้ก็กำลังหาทางแก้ไขอยู่นะคะตอนไม่รู้ว่าจะ cast เกมอะไรดีคือซีรีส์ทั้งหมดที่จะทำคือ หายไปแล้ว ไฟล์หายไป ทุกบล็อก ที่เอิร์กเหยียบเอิร์กทำเอิร์กแตะหายไปหมดเลยค่ะ เพราะมันหายไปได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เอาไงดีไงดีเอาไหนดี เอาไหนดีเอาอันไหนดีเอาอันไหนดีเอานี้เหรอนี่ไปเที่ยวปะ ไม่เหมือน อันนี้ล่ะเหมือนไปเที่ยวหรือเปล่า อันนี้ work อันนี้ work กว่านะ เหมือนนะอันนี้ก็เหมือนอยู่เนี่ยหน่อยนึงนะ เอาลูกนี้แหละสูสุดจัดเหรอเคลื่อนไหว ก็จะเคลื่อนไหวเท่าไหร่ดีทุกคนสามารถเลือกจำนวนได้นะคะ เฮ้ย ที่ตรงนี้นะคะ จำนวนแถบตรงนี้เลย ความทึบแสง แต่แบบ ความทึบแสงตรงนี้ นะความทึบ แสงนะคะ ตรงนี้นะแล้วก็ ปรับความทึบแสงนะเห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้ขาดหายขาดหายอย่างนี้นะคะ เอาแบบนี้เนาะ จำนวนเลือกเป็น29เอ้ย30ไปเลย ก็จะเคลื่อนไหวมาจากตรงไหนดี มาจากตรงนี้เมื่อมันไม่เคลื่อนไหวอ่ะ ไม่เอา กดติ๊กถูกนะคะ ก็คือเราไม่ได้ลงคลิปนานมากค่ะคือแบบ ไม่มีเวลา เจ้า ก็นะคะ แต่งตัวได้นะ กดไปที่แต่งตัวนะคะ ทุกคนนี่คืออะไร นี่คืออะไรบวกก่อน พอยอของพอยออยู่ จะเลือกเป็นอันไหนดีอะ ทุกคนคือไม่รู้จะเลือกไหนเลือกอันนี้ละกัน เอ้ยเดี๋ยวกันหน่อย เดี๋ยวกันสิ เฮ้ยสวยอ่ะสวยมากเลยอ่ะเหมือนยูนิคอร์นนี่สีที่เอิร์กอยากได้ สีนี้นะคะ ที่เอิร์กอยากได้คือสีนี้ สีนี้ อันนี้ด้วย อันนี้ก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้สรุปอยากได้เกือบทั้งหมดอุ๊ย อันนี้ก็อยากได้ค่ะสรุปอยากได้เกือบทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวกันลบก่อน ไม่ได้ ไม่เอาแล้ว ฟิลเตอร์เลือกเป็น ฟิลเตอร์นี้แล้วกันนะ เราชอบฟิลเตอร์นี้มากๆและติดมากด้วยนะคะกดติ๊งถูกไปเลย พอแค่นี้หนูก็ได้นะเลือกกรอบได้พิมพ์ข้อความได้นะ ไปเที่ยว แต่เราไม่ได้ไปเที่ยวจริงๆนะ ไม่พิมพ์ดีกว่า เพิ่มภาพได้วาดได้ น้องก็วาดอย่างนี้ได้เนาะ ไม่เอา วาดก่อน ยังลบเราจะลบตรงนี้ออกลบใหญ่เลยโอเค ติ๊งถูกก่อน ติ๊งถูกก่อน ใครจะทำอะไรก็ตามใจเลยนะคะแต่ตอนนี้นะคะก็จะบันทึกไปก่อนเนอะกดที่บันทึก เห็นไหมมันจะบันทึกให้เราเลยนะคะ นี่แชร์ไปยังนี่ก็ได้อื่นๆบันทึก Instagram อันนี้ไม่รู้ Facebook Messenger Twitter อีเมลก็ได้นะคะนี่เห็นไหมภาพมันจะขึ้นก็ถึงบันทึกแล้วอยากดูรูปก็กดลงไปที่รูปเลยค่ะ โอ้ โห มันไปเที่ยวจริงๆเลยอะ แต่สิ่งที่ มันไม่สมจริงก็คือ เอาไก่ไปด้วยทำไม เดี๋ยวกันนะตรงนี้อ่ะ เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาไอ้ตัวนี้ไปเที่ยวทำไม งง โอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เอิร์ธด้วยนะคะให้ถึง100 subscribe ด้วยนะคะตอนนี้ยังไม่ถึง10 sub เลย ตอนแรก10 sub เลยนะตอนนี้ไม่รู้ว่าหายไปไหนอะเหลือ9 sub อะ ให้ถึง20 sub ไวๆนะคะ ใครอยากทำอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปไม่รู้จะคอมเมนต์ได้หรือเปล่านะ นะคะที่เอิร์ธบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่าเอิร์ธจะบอกชื่อแอปนี้นะคะก็ นี่เลยค่ะแอปนี้ค่ะ เมดพิท ให้พิมพ์ว่า ให้พิมพ์ MAGPIC นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ เกมที่เอิร์ธจะ cast ก็น่าจะเป็น <coughs> ก็น่าจะเป็นนะคะเดี๋ยวกันนะ ไปไหว ก็น่าจะเป็นเกมปราสาทไม่เกมปราสาทเกมไปครับนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืม คือว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เอิร์ธด้วยนะคะถ้ากดแล้วนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะคะที่ติดตามช่องเอิร์ธมาโดยตลอดนะคะใครเป็นผู้ติดตามคนแรกนี่ก็ ขอบคุณมากด้วยนะคะ เราจะพยายามทำทุกคลิปออกมาให้ดีที่สุดเลยนะคะขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเป็นอะไรไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย คือ ก็อัดนะแต่ไม่ได้ลง <laughs> อัดแต่ไม่ได้ลง ถ้าใครชอบคลิปนะบอกอีกรอบเลยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะแล้วอย่าลืมเลือกกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฟิว ฟิวไม่ได้อ่ะอีกรอบ ฟิว